สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอและก็ทีมเครือข่ายมาแล้วของเรานะคะ วันนี้เราพักจำปาดงนะคะ ลาแล้วนะคะ ไม่ใช่ลาลับแต่เราจะจับงานใหญ่มุ่งไปที่ศาลอาญามุกดาหารค่ะท่านผู้ชม ก็มีการพาน้องใบบุญและทีมงานนะคะ มารับ ทนายนะคะจากสนามบินสกลนครเพื่อจะไป ที่มุกดาหารนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานสำคัญค่ะ เราตามมาชมกันเลยค่ะ ยังคงให้กำลังใจกันอยู่นะคะ
หามุมก่อน
เว้ย ต้องให้เจ้าของรถมาจับ ลุงสวัสดีครับ บอกได้ลุงกระเป๋า ลุงช่วยจับ
เบาะข้างหลังก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่สวัสดีครับสวัสดีครับมาเคลียร์พื้นที่ ของเยอะหน่อยสัมภาระ
เพราะว่าข้างหลังไม่มีใครนั่งอยู่แล้ว โอ้ไวเว้ยไวไว งานนี่ไว ก็ไม่เคยเลื่อนรถ อะไรพวกนี้เลยว่าวินนะ เดี๋ยว พาท่านไป ทานข้าวเลยนะคะหรือยังไง
หนีบมือป่ะ
ไปกินข้าวที่มุกดาหารนะคะ เราไปทานข้าวที่มุกดาหารกันค่ะ ทีเดียวเลย
2 นาที
ตอนนี้ก็ นี่ค่ะทุกคนรับพี่ทนายนะคะครบเรียบร้อยแล้วแล้วเราเดินทาง
เรายังไม่สามารถมาจะมาบอกว่ามาอะไร ตอนนี้เรามาตกลงเรามาเครื่องบินนะครับ ไม่ได้มารถไฟแล้วมารถทัวร์ครับ ลงสนามบินสกลนครโดยความปลอดภัยแล้วครับ
ระวังระวังระวัง
ยืนมาโดยความ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พลขับเราเนียนเดมค่ะทุกคนตื่นนอนแล้ว
มาอีกแล้ว กาแฟคุณหมอกาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงร่างกาย 3 in 1 สกัดจากถั่งเช่าไม่มีน้ำตาลแคลอรี่ 0% 1 กล่องบรรจุ 10 ซองราคา 300 บาทโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวซื้อ 3 กล่องขึ้นไป
คุณหมอ ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน
ลดเหลือ 250 บาททันที เครือข่ายมาแล้วรับประกันคุณภาพ กาแฟ 3 in 1 สกัดจากถั่งเช่า คอกาแฟอย่างคุณไม่ควรพลาด สนใจโทรสั่งกับเครือข่ายมาแล้วของเราได้ทุกช่อง